นี่คืออีกต้นหนึ่งนะครับ ที่สวนของ ลุงทิติกรนะครับ
เข้าใจ
ต้นนี้กำลังออกลูกเลยครับ ติดลูกหลายลูกเลย
พอด้อยไปหรือเปล่า
เนี่ยสมบูรณ์มากเลยครับต้นนี้
ปีที่แล้วอ่ะ
ปี
นี่ครับแต่ละกิ่งนี่
แรกนะ
ออกลูก
พ่วงน้ำ
กิ่งแทบหักนะครับ
ค่ากันเลยของค้า90
นี่ครับ
ปีที่แล้ว
วันนี้เรามาเยี่ยมชม
110
สวนของลุงทิติกรนะครับ
ได้กี่ตันนะทั้งหมดของ
นี่ครับตามนี้เลยนะครับ ตามที่ท่านเห็นเลย
ปีแรกได้
ขอชื่นใจแทนเจ้าของสวนนะครับวันปีนี้ได้เยอะ
8 3 24 210
ครับ
ปีที่สองก็ประมาณ
หลังจาก ใช้
ประมาณ3ตัน
ปุ๋ย ฉีดพ่นทางใบแล้วก็บำรุงต้น
ปีหลังมันก็ได้เท่าเก่า3ตันอ้าวมันไม่ใช่
นี่ครับต้นนี้สมบูรณ์แบบ
มันต้องปกติมัน
ปกติมันจะขึ้น 3
ไม่มี
ต้องเพิ่มขึ้น
เท่า
ครับ
3เท่า
ที่ติเลยนะครับ
คือ 3ตันจะเป็น9ตัน
ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชม
ใช่ตามปกติ
มาสัมผัส
ที่มันอยู่เท่าเดิมเพราะว่ามัน
ที่สวนจริงๆ นะครับ
ปุ๋ยสะสมอาหารไม่พอเลยไง
เจ้าของสวนเดี๋ยวผมจะให้ ท่านเห็นนะครับลุงทิติกรนะครับ
อ๋อสภาพอากาศ
นี่ครับคือลุงทิติกร
เพราะเราไม่รู้เราให้น้ำไม่ถูกอาจจะเป็นไปได้
นี่ครับ
ครับ
เจ้าของสวน
แต่ผมว่าสวยฮะต้นนี้สวยจริง
สวยสวยมากครับ สวยมากเลย
ผมไปแต่ละสวนที่ผมไปเนี่ย ต้นเป็นไม้กวาดบ้างเป็นก้านธูปบ้างเจอเพี้ยไฟแล้วใบหงิก
โอ้นี่ครับ ติดใจแต่ต้นนี้ครับ
สีเกตเคยไปไหม
เป็นต้นที่สมบูรณ์แล้วก็
สีสะเกตยังไม่เคยไป แต่ลูกค้าที่
เดี๋ยวผมพาทุกท่านชมไปเรื่อยๆนะครับ
กันทราลักษ์
สีเกตกันทะลักกับสีเกต
นี่ครับนี่ครับ
คือลูกค้าสั่ง
ความภาคภูมิใจของชาวสวนทางภาคอีสานบ้านเรา
แมกมาลาวาไป แต่ยังไม่ได้เจอลูกค้า
ปีนี้
ไปจันทร์ไป
ได้กินทุเรียน
แล้วก็มา
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ
ไปทางเหนือ
ออกลูก
คือยังไงเขา
ดก ออกลูกดี
ว่าทางระยองที่เขาเป็นต้นตำรับ
ครับ
นี่ครับนี่ครับตามนี้เลยครับ
เขา สีเกตก็ปลูกกันเราทุเรียนเสริงสางนะ
ครับนี่
เพิ่งจะเริ่มปีที่แล้วนะ
ผมว่า
เสริงสาง
ของพี่นี่น่าจะเป็นสวนแรกๆเลยนะ
ไม่ได้แค่
นี่จากที่ ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจว่าจะปลูกแล้วครับ ก็อยากจะลองปลูกดู ลุงแกก็มาเล่าถึง ประวัติความเป็นมาก่อนที่จะมาปลูกทุเรียน แกก็ลองผิดลองถูกมาหลายรอบจนกระทั่งมาเจอเปิดใจมาใช้
ผมเพิ่งมาจากคอนบุรีนี่
ปุ๋ยน้ำลาวาผสมสารจับใบแมกมาก็ประสบความสำเร็จ ครับวันนี้ก็ให้เพื่อนๆชาวสวนเกษตรกรเรา
แล้วก็
ได้เห็น
บ้านใหม่ชัยมงคล
ตามนี้เลยครับ วันนี้ก็
เขาเพิ่งจะปลูกได้3 ปี
แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมอีก
ก่อนคนนี้
หลายๆต้นนะครับ วันนี้มาอยู่ที่เสริงสางทั้งวันครับ
พูดง่ายๆว่า
วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เป็นรุ่นแรก